นี่คะตอนนี้มีชื่อว่าอะไรคะพี่
อันนี้พันดาวค่ะ
อ๋อบอนสีเนาะพี่เนาะเป็นชื่อน้องพันดาว
ค่ะ ค่ะ เป็นบอนสีอันนี้180ค่ะ
ราคาเท่าไหร่คะ 180 บาทนะคะเดี๋ยวมา
ค่ะ อันนี้กระถาง8 นิ้วนะคะ
จ้ะ
ค่ะ
วันนี้ก็สวัสดี FC ช่องมือใหม่ลุยสวนนะคะ วันนี้ก็อยู่ที่ตลาดนัด อำเภอกระสังนะคะ นี่เลย ก็อยู่ที่นี่เนาะมาที่ร้านต้นไม้นะคะ มีชื่อไหมเนาะร้านต้นไม้
มีค่ะ
มีชื่อเนาะเดี๋ยวไปทักทายแม่ค้าก่อน
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้าเดี๋ยวขอทราบชื่อก่อน
อันนี้เป็นสวนไม้ด่างบ้านสวนค่ะ
อ๋อแม่ด่างบ้านสวนเนาะ
ค่ะ อยู่อำเภอกระสังค่ะ
จ้ะมี
บ้านสุขสำราญ
บ้านสุขสำราญอ๋อ
ค่ะ
พี่จะมาทุกนัดไหมคะหรือยังไง
ค่ะ จะมาทุกนัดค่ะ
อ๋อที่บ้านก็คือก็มีสวนเปิดขายเหมือนกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ ก็มีสวนก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ค่ะ ค่ะ ก็พอมีบ้าง
จ้ะ โอเค
ค่ะ
เดี๋ยวมาขอดูต้นไม้หน่อยเนาะพี่เนาะอัปเดตราคา
ค่ะ
มีอะไรบ้างเอ่ยเดี๋ยวดูก่อน
ค่ะ เริ่มต้นที่
จะเป็นอ๋อบอนสีเนาะพี่เนาะ
บอนสีนะคะ
โอเค
อันนี้เท้ารำไพนะคะกระถาง5 นิ้ว
เท้ารำอ๋อชื่อเท้ารำไพนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่เนาะลักษณะน้องนี่เนื้อใคร
กระถางนี้380 บาทค่ะ
โอ้ 380 บาทเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวถามก่อนว่ามีส่งออนไลน์ไหมคะ
มีค่ะมีส่งแบบตะกร้านะคะปอนอค่ะ
ส่งออนไลน์เนาะ จ้ะ
คิดค่าส่ง100 บาทเหมาเหมาเลยนะคะ จะกี่กระถางก็100 บาทค่ะ
อ๋อ โอเคเนาะเผื่อคนมีใครอยากได้เนาะพี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้380
ใช่ค่ะ
รวมส่งยังคะอันนี้ยัง
อันนี้บวกค่าส่ง100ค่ะ
บวกค่าส่งเนาะโอเคเผื่อใครอยากได้ก็จะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคจ้ะ
เบอร์โทร
ต่อเลยเดี๋ยวจะเป็นตัวไหนดีคะ
ต่อไปชายชนจ้า
ชายชนอ๋อนี่นะคะ
ชายชนค่ะ ชายชนกระถาง5 นิ้วนะคะกระถางละ280เหมือนกันค่ะ
สวยมาก อ๋อ 280 บาทนะคะนี่เลยชายชน
ค่ะ ทุกกระถางเลยนะคะ 280ค่ะ
อ๋อนี่เนาะ มีหลายกระถางเลย
ค่ะ มีอยู่
ราคาเดียวกันเลยไหมคะ
ราคาเดียวกันเลยค่ะ
อ๋อนี่อันนี้ที่หนึ่งเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวให้ FC ดู เผื่อใครอยากได้ชายชนเนาะก็
ค่ะ
add ไลน์แม่ค้าได้เลยนะคะ
add ไลน์ที่เบอร์ 0851510971 ค่ะ หรือ Facebook อ้อมวันวิภาสายแก้วค่ะ
อ๋อ อ๋อโอเคเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ในคลิปใต้คลิปอีกรอบหนึ่งจ้ะต่อไปเลยจ้า
ค่ะ ค่ะ ต่อไปจะเป็น ขุมทองค่ะ
ขุมทอง
ค่ะ ขุมทองกระถางนี้กระถาง5นิ้ว
จ้ะ
ราคาอยู่ที่250ค่ะ
250 บาทนะคะนี่เลยขุมทอง
ค่ะ 3ใบนะคะ ค่ะ
สวยเนาะพี่เนาะสีเขา
ค่ะ ต่อไปราชาวดีค่ะ
ราชาวดี
ค่ะอันนี้
อ๋อนี่
หน้าแดง
หน้าแดงนะคะ
ค่ะ อันนี้ก็250เหมือนกันค่ะ
จ้าโอ้ ราชาวดี
ค่ะ
250 บาท
ค่ะ
สวยมากเลย
อันนี้จะเป็นเกาะเกร็ดนะคะ
เกาะเกร็ดอ๋อเมืองเกาะเกร็ดเนาะนี่นะคะ
เมืองเกาะเกร็ดค่ะ ค่ะ อันนี้280ค่ะ
280 บาท
ค่ะ
น่ารักมาก
ค่ะ แล้วก็จะมี ชินบัญชร
ชินบัญชรอ๋อจ้ะ
ชินหน้าบัญชรค่ะ หน้าหวาน
นี่นะคะ ดูหน้าเขานะคะสวยเนาะอันนี้เขากัดสีแบบ
ค่ะ อันนี้380ค่ะ
จ้ะ380 บาทนะคะกระถางนี้
ค่ะกัดสีมาแล้วค่ะ กระถางนี้
มีจำนวนไหมคะพี่
จำนวนยังไม่ค่อยมีเยอะค่ะพี่
อ๋อจ้ะ
<laughs> จ้ะ
ยังไม่ค่อยมีเนาะเผื่อ
ถ้ายังไงก็ทักสอบถามได้ค่ะ
โอเค
เพิ่งเริ่มทำบอนสีส่วนมากจะไม้ด่าง
อ๋ออันนี้เพิ่งเริ่มทำบอนสีเนาะ
ใช่ค่ะ
จ้ะส่วนมากจะเป็นไม้ด่างทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่
เผื่อใคร อยากได้เนาะอันนี้แล้วอันนี้นะคะนี่
ค่ะ อันนี้จะเป็น เจ้าพญาหน้าหมื่นค่ะ
เจ้าพญาหน้าหมื่นเนาะ
ค่ะ อันนี้150ค่ะ
อ๋อ150 บาทนะคะนี่เลยเจ้าพญาหน้าหมื่นต่อไปอันนี้นะคะ
ค่ะ อันนี้ก็ คู่กับตัวนี้ค่ะ มันยังไม่กัดสีค่ะนี่
อ๋อ อันนี้คือเขายังไม่กัดสีใช่ไหมคะ
ค่ะนี่ชินบัญชรที่ยังไม่กัดสี อันนี้กระถาง150ค่ะ
อืม จ้ะนี่ยังไม่กัดสีเอาไปกัดสีเองก็150 บาทเนาะ
ค่ะ150
จ้ะ
ต่อไปก็จะเป็นนางรากสดค่ะ
แล้วก็จะเป็น อะไรนะคะ
นางรากสด
นางรากสด
ค่ะ กระถางนี้200ค่ะ
200 บาทนะคะนี่เลย
ค่ะกัดสีทุกใบเลย
สีสวยๆจ้ะสวยมากเลยเนาะใบเขาแบบเหลี่ยมๆเรียว
สีสวยมากค่ะ ค่ะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นเทพสายรุ้งนะคะ
ๆเทพสายรุ้งอ๋อ
เป็นบอนกาบค่ะ กระถางนี้ 200ค่ะ
นี่ 200 บาทนั่นเองนะคะนี่
ค่ะกาบสวยๆเลย
นี่ก็มีหน่อขึ้นมาอีกละ
ค่ะ ก็บอนสีก็จะมีประมาณนี้ค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
นี่เนาะบอนสีนะคะเผื่อใคร
ค่ะ
อยากได้สนใจนะคะ ก็นี่เลยเนาะนะคะมีส่งออนไลน์ด้วย เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้บ้าง
ต่อไปจะเป็นไม้ด่างนะคะ
ไม้ด่างมาดูไม้ด่างกันนะคะทุกคน
ค่ะอันนี้ก็เริ่มต้นที่กวักพระพรหมบ้านด่างนะคะ
อ๋อกวักพระพรหมบ้านด่าง
บ้านด่างค่ะ อันนี้ด่างทั้งสองใบเลยนะคะ
จ้ะ
กระถางนี้จะอยู่ที่750ค่ะ
750 บาทเท่านั้นเองนะคะทุกคน
ค่ะ กระถาง 5 นิ้วนะคะ เนี่ยใบใหม่นะคะ
จ้ะนี่เนาะ
ด่างสวยเลย
น้องกัดสีสวยเลยเนาะ
ค่ะกัดสีสวยเลยค่ะ
จ้ะ
ต่อไปก็จะเป็นช้างเหลือง
ช้างเหลือง
ค่ะ
นี่เนาะ
ช้างเหลืองกระถาง6 นิ้วก็จะอยู่ที่180 บาทค่ะ
อ๋อช้างเหลือง 180 บาท
เลี้ยงวันนี้กระถางเท่าไหร่ ค่ะ
นี่นะคะ ช้างเหลืองนะคะนี
ค่ะนี่กระถางละ180นะคะ
่ โอ้180 บาทนะคะ
ค่ะ เป็นไม้หน่อค่ะ
อ๋อจ้ะ
จะด่างทั้งสองใบเลยนะคะ
ความด่างของน้อง
ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นช้างขาว
ช้างเหลือง มีช้างขาวด้วยนะคะนี่เลย
ช้างขาวอันนี้ไม้หน่อนะคะ ใบใหม่ก็ด่างอยู่นิดนึง
จ้ะ อ๋อ
<laughs> อันนี้จะปล่อยที่350ค่ะ
350 บาทนะคะนี่เลยช้างขาว
ค่ะ ช้างขาว ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นประกายดาว
ประกายดาวนะคะนี่
เสน่ห์จันทร์ประกายดาวค่ะ
จ้ะ
อันนี้400 บาทค่ะ
400 บาทเนาะกระถางกี่นิ้วคะพี่
ค่ะ กระถางน่าจะ12 นิ้วค่ะ
12 นิ้วส่ง
ค่ะ ใหญ่เลยค่ะ
ทั้งตะกร้าเลยเนาะถ้าแบบนี้
ค่ะส่งแบบตะกร้าเลย
โอเค
ค่ะต่อไปก็จะเป็น กวักขาวอันโบค่ะ
อ๋อกวักขาวอัลโบ
อันโบค่ะ
นี่ความด่างของเขา
ขาวอันโบนะคะ
ดูนะคะ
เป็นไม้หน่อค่ะ
จ้ะ
อันนี้800
800 บาทนะคะนี่เลยใครที่ยังไม่มีเนาะ
ค่ะ ค่ะใครยังไม่มีก็
เก็บได้
เก็บได้นะคะ
<laughs>
ค่ะ
มีกี่กระถางจ้ะพี่มีไหม
ขาวอันโบจะเหลืออยู่2กระถางค่ะ แต่ว่าอีกกระถางหนึ่งจะไม่ด่างสวยขนาดนี้ค่ะ
อ๋อ จ้ะ
ก็ประกายดาวก็มีต้นเล็กนะคะพี่
อ๋อประกายดาวอันนี้ต้นเล็กเนาะ
ค่ะนี่250ค่ะต้นเล็ก
นี่เผื่อใครอยากเอาไปเลี้ยงเนาะ
ค่ะมีอยู่2 กระถาง
หัดเลี้ยงก็เอานี่เลย
ใช่ค่ะ
250 บาททั้งสองกระถางเนาะ
ใช่ค่ะ
จ้ะ
ต่อไปก็จะเป็นกวักเขียวด่าง
อ๋อกวักเขียวด่างนะคะทุกคนนี่เลย
ค่ะ อันนี้150ค่ะ
กระถางละ150 บาทเนาะ
ใช่ค่ะ มีอยู่ประมาณ3-4กระถางค่ะ
อ๋อจะมีจำนวนอยู่เนอะ
ค่ะ
3-4 กระถาง
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น
แล้วก็จะเป็น
เลดี้พิงมันจะสูงยากไหม
อ๋อจะส่งยากหน่อยเนาะ
ค่ะ เพราะว่ามัน <laughs> กระถางนี้มันก็มีหลายต้น
หรือจะมาซื้อที่ร้านก็ได้หรือที่สวนเนาะ
ที่สวน ได้ค่ะ ได้ค่ะ
นี่นะคะ Lady Pink กระถาง
ค่ะ วันนี้ก็เอามาเพียงแค่นี้ค่ะพี่ไม่เอามาเยอะ
จ้ะ ก็จะปีพวกนี้อย่างนี้เหรอคะส่งไหมอ่ะ
อันนี้ไม่ได้ส่งค่ะมันส่งยากคือสีผสมค่ะ
ส่งยากอยู่เนาะหรือสีผสมใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอ้
อันนี้โกศลค่ะ
โกศล
ชื่อบุษริน
บุษรินนะคะนี่
ค่ะอันนี้200 บาทค่ะ
200 บาทนะคะบุษริน
ค่ะ เป็นโกศลใบกลม
น้องสวยดีเนาะ
ค่ะ
ก็จะมีประมาณนี้ไหมคะไม่ได้เอาต้นไม้มาเยอะเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยววันหลังคงจะได้ไปที่สวนนะคะ สวนอยู่ที่บ้านสุขสำราญ
ใช่ค่ะ บ้านสุขสำราญ
จ้ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเผื่อจะไปชมที่สวน
ได้ค่ะ
<laughs> จ้ะเดี๋ยววันนี้ก็หมดประมาณแค่นี้นะคะแม่ค้าก็ มีต้นไม้ไม่ค่อยเยอะเนาะแต่ก็อยากเอาแบบ
ค่ะ
บอนสีสวยๆนะคะเผื่อใครอยากได้เนาะนี่เลย เพราะแม่ค้าเขาก็ส่งออนไลน์นะคะทุกคน วันนี้ก็ขอบคุณนะคะเดี๋ยวลาก่อนขอบคุณนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้า นี่ก็จะประมาณนี้
โอเค
จะมีร้านต้นไม้หลายร้านอยู่นะคะ
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นร้านพี่
ไปดู
จะมาแอบดูต้นไม้พี่เขาหน่อย
เอา
ถ้าใครอยากได้ก็ต้องมาหน้าร้านเนาะต้องมาซื้อหน้าร้านนะคะแม่ค้าไม่ได้ส่งนะคะร้านนี้
ต้นไม้ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวทักทายก่อนทักทาย FC หน่อย สวัสดีค่ะนี่มาเจอ FC ช่องมือใหม่ลุยสวนเนาะ
ค่ะ
ไม่ได้มาถ่าย
ไม่ได้มาถ่าย
หลาย นานแล้วเนาะพี่เนาะ
โอ้ค่ะนานแล้ว
เดี๋ยวมา แอบดูต้นไม้แต่ว่าพี่ไม่ได้ส่งเนาะช่วงนี้ก็
ค่ะ ไม่ได้ส่งแล้วก็พี่ก็ ไม่ได้เอามาใหม่อย่างนี้นะมีแต่ต้นไม้เก่า
อ๋อ จ้าเป็นไงคะช่วงนี้ขายดีไหม หน้าร้าน
ๆขายไม่ได้ค่ะ
เรื่อยๆเนาะเราต้องขายได้เรื่อยๆ
มันก็
<laughs> ขายได้อยู่ นี่เนอะนี่ต้นไม้แก
มัน เขาไม่นิยมกันแล้วอ่ะเนาะมันก็ยาก
อ๋อมันก็จะมีเป็นบางตัวเนอะพี่เนาะนี่
จ้า
อันนี้อะไรนะพี่ชื่ออะไรนะ
อันนี้ใส่ยายลักษณ์จ้า
สัญลักษณ์ สวยนะคะนี่อันนี้ให้ดูนะคะ ไม่ได้ส่ง
ค่ะ
<laughs> ให้ด
ไม่ไดู้ส่งค่ะร้านนี้ไม่ส่งนะคะ
แต่ถ้าอยากได้คือต้องมา
ต้องมาหน้าร้านเลยค่ะ
เนาะ มาหน้าร้านได้เลยนี่เนาะไม้ห้อยๆ
ตลาดนัดทุกวัน ลงท้ายด้วย6นะคะ
6 16 26เนาะพี่เนาะเดือนหนึ่งก็จะมีอยู่3
ค่ะ
วัน
3 ครั้ง
3 ครั้งเนาะ ก็นี่นะคะ ประมาณนี้เผื่อใครมาเนาะ
ค่ะ
ตลาดนัดกระสังอำเภอกระสังนะคะ อยู่ข้างสถานีรถไฟ อันนี้ก็จะมีหลายร้านอยู่เนาะต้นไม้เนาะพี่เนาะมาลง ให้ดูแค่นี้พอ เดี๋ยวอาลา FC หน่อย
ค่ะก็สวัสดี FC ของมือใหม่ลุยสองทุกท่านนะคะ ที่น่ารักนะคะ
จ้ะ
ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้มือใหม่ลุยสวนเยอะๆนะคะ
<laughs>
กดติดตามด้วยนะคะ
จ้ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดี